โดยที่ฮุกเนี่ยได้ทดลองออกแรงดึงลวดสปริง ทดลองทดลองโดยการออกแรงดึงลวดสปริง นะคะแล้วพบว่าความยาวของลวดสปริงเนี่ยจะยืดออกโดยมีส่วนที่ยืดแปรผันตรงกับขนาดของแรงดึงในช่วงแรก ก็หมายความว่ายิ่งออกแรงมากระยะยืดก็ยิ่งมาก พอผ่านจุดนั้นไป ไปได้ตามกราฟนี้ก็คือ ตอนแรกที่แปรผันตรงคือระยะ โอ เอ พอหลังจากที่ผ่านจุด A ไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า มันไม่แปรผันตรงกับระยะยืดหมายความว่าเราออกแรงเพียงเล็กน้อยก็ยืดมาก นะคะ แต่ยังสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ เราเรียกระยะจาก O จนถึง B ว่าวัตถุมีสภาพยืดหยุ่น คือสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ แต่พอเลยจุด B ปุ๊บปรากฏว่าวัตถุไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้แล้วแต่ยังไม่ขาดจากกันเราเรียกว่าวัตถุอยู่ในสภาพพลาสติก จาก B ถึง C นะคะไปเรื่อยๆแล้วก็เลยจุด C ไปเป็นจุดคลากก็หมายความว่าวัตถุเสียสภาพและไม่กลับสู่สภาพเดิมแล้วก็เสียรูปทรงไปเลยนะคะแล้วเมื่อให้แรง ออกมากกว่าจุด D ปรากฏว่าวัตถุนั้นขาดออกจากกันเพราะฉะนั้นเราเรียกแต่ละจุดนั้นว่า จุด A เป็นขีดจำกัดของการแปรผันตรงก็คือ หมดระยะของการแปรผันตรงระหว่างแรงดึงกับระยะที่ยืดแค่ตรงนี้ จุด B คือขีดจำกัดความยืดหยุ่นคือถ้าเลยจุด B ไปไม่กลับสู่สภาพเดิมแล้วเมื่อกี้เราให้ความหมายของเขาว่ายืดหยุ่นสภาพยืดหยุ่นไปแล้ว หมายความว่าถ้าเลยจุด B ไปมันไม่เป็นสภาพยืดหยุ่นแล้วแต่กลายเป็นสภาพพลาสติก นะคะจุด C คือจุดที่เสียรูปทรงคือจุดคลากหมายความว่าพลาสติกก็ยืดสปริงก็ยืดแต่ไม่กลับมาสู่สภาพเดิมแล้วเสียเสียสภาพไป พอเลยจุด D เรียกว่าจุดแตกหัก คือถ้าให้แรงออกมากกว่า D ปุ๊บมันก็ขาดออกจากกันนะคะอันนี้ก็คือกฎของฮุกที่เราได้จากชั่วโมงสุดท้ายที่เราพูดกันในสัปดาห์ที่แล้ว เรายังคะ ทีนี้ขณะที่เราดึงวัตถุแล้ววัตถุเนี่ยกลับมาสู่สภาพเดิมได้นั้นแสดงว่าขณะที่เราออกแรงดึงนั้น ภายในเนื้อของวัตถุเนี่ยพยายามที่จะออกแรงตอบโต้เราเช่นเดียวกัน คือพยายามดึงให้มันกลับสู่สภาพเดิมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็จะ สามารถคำนวณหาขนาดของแรงที่กระทำต่อพื้นที่ผิวที่ถูกแรงกระทำนะคะได้จาก ปริมาณที่เราเรียกว่าความเค้น และความเครียดนะคะซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราพูดถึงกันในบทนี้นะคะครูคงไม่ต้องย้อนไปทบทวนในเรื่องของแต่ละจุดแล้วนะ ไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะ ความเค้นคือ อัตราส่วนระหว่างแรงทั้งหมดที่กระทำต่อผิววัตถุนะคะ ซึ่งเราแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัวซิกมา นะคะซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์ในนี้จะมีหน่วยตามปริมาณที่เกี่ยวข้องคือ F ส่วน A F มีหน่วยเป็นนิวตัน A คือพื้นที่ หน่วยของพื้นที่คือตารางเมตรเพราะฉะนั้นหน่วยของความเค้นก็จะมีหน่วยเป็น นิวตันต่อตารางเมตรนะคะหรือเมตรกำลังสองของนักเรียนนั่นแหละ ในที่นี้ แรงที่ทำให้เกิด การเปลี่ยนสภาพของวัตถุนั้นนะคะก็จะมีสามแรงที่เราพูดถึงกันใช่ไหมคะ ก็คือ แรง อัดก็จะทำให้เกิดความเค้นอัด นะคะสัญลักษณ์วิธีการหาความเค้นเนี่ยก็คือเหมือนกันหมดเลยซิกมาเท่ากับ F ส่วน A นะคะ แรงที่สองก็คือ แรงดึงแรงดึงก็จะทำให้ความยาวเนี่ย นี่คะเพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่นั่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ แล้วเวลาเกิดจากแรงดึงเราก็เรียกว่าความเค้นดึง กรณีที่แรงนั้นกระทำที่ผิวสัมผัสของวัตถุเท่านั้นเช่นผิวด้านบนหรือด้านล่างเราก็จะเรียกว่าแรงเฉือน เมื่อแรงเฉือนก็จะทำให้เกิดความเค้นเฉือนซึ่งเราก็ยังคงสามารถหาจากสมการเดียวกันคือซิกมาเท่ากับ F ส่วน A ความเค้นนี่จำง่ายที่สุดเพราะว่ามาจากสูตรเดียวกันทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับว่าเป็นแรงชนิดไหนเท่านั้นเองนะคะนั่นหมายความว่าเวลาที่โจทย์ให้โจทย์ก็จะพูดโดยไหนเช่น แรงกระทำที่ผิวสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกให้รู้ว่าเป็นแรงเฉือนนะ ในกรณีเดียวกันก็จะมีความเครียดเกิดขึ้นด้วยนะคะความเครียดคืออัตราส่วนระหว่างระยะที่ยืดออกนะคะต่อความยาวเดิม ความเครียดนั้นไม่มีหน่วยเพราะว่ามาจากระยะหารด้วยระยะเมตรหารด้วยเมตรเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีหน่วยนะคะเราแทนสัญลักษณ์ของความเครียดด้วยตัวที่เรียกว่าเอปซิลอน เอปซิลอนนะคะ ซึ่งหาได้จากระยะที่ยืดออกก็คือความยาวที่เปลี่ยนไปหรือเดลต้า L หารด้วยความยาวเดิมก็คือ L ศูนย์ ศูนย์ก็คือก่อนที่ถูกแรงกระทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเครียดเช่นเดียวกันความเครียดที่เกิดจากแรงต่างๆกันก็จะเรียกตามนั้นเช่น ความเครียดที่เกิดจากแรงดึงและแรงดันเราเรียกว่าความเครียดตามยาว ตามยาวเพราะว่ามันมีผลต่อระยะหดและระยะยืดใช่ไหมคะก็เป็นความเครียดตามยาว อยู่นะ อันนี้ จะไม่ว่าจะเป็นแรงดึงแรงดันจะเกิดความเครียดที่เราเรียกว่าความเครียดตามยาว สมการก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เอปซิลอนเท่ากับเดลต้า L ส่วน L ศูนย์ ความเครียดที่แตกต่างจากตัวอื่นๆคือความเครียดที่เกิดจากแรงเฉือนเราเรียกว่าความเครียดเฉือนนะคะความเครียดเฉือนนี้จะทำให้เกิดระยะที่โย้ไปก็คือเดลต้า x นะคะโย้ที่ผิวหน้าในขณะที่ L ศูนย์นี่คือความสูงเดิมความสูงเดิมไม่ใช่ความยาวเดิมนะคะเป็นความสูงเดิมเห็นไหมคะ กับระยะที่โย้ไปมันต่างกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ความเครียดเฉือนหรือเอปซิลอนเท่ากับเดลต้า x คือระยะที่โย้ไปหารด้วย ความสูงเดิมความสูงเดิมนะคะ อันนี้จะต่างจากความเครียดตามยาวนิดหนึ่ง ในขณะที่บางครั้งแรงนั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความเครียด ปริมาตรเกิดขึ้นนะคะซึ่งเราหาได้จากเดลต้า V ส่วน V V คือปริมาตรเดลต้า V ก็คือปริมาตรที่เปลี่ยนไป นะคะหารด้วยปริมาตรเดิมอันนี้คือความเครียดปริมาตร การหาปริมาตรก็ขึ้นอยู่กับรูปทรงเห็นไหมคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ก็จะหาปริมาตรได้จาก กว้างคูณยาวคูณสูงอย่างเป็นต้นนะคะถ้าเกิดว่าเป็นวงกลมเป็นทรงกลมอันนี้ก็คือการหาปริมาตรที่แตกต่างกันออกไป ทันไหมคะ ทันนะ ในกรณีของความเค้นและความเครียดนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในกรณีที่วัตถุถูกแรงกระทำและทำให้เกิดการเปลี่ยนสภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนสภาพตามยาวนะคะ อัตราส่วนระหว่างความเค้นกับความเครียดอัตราส่วนระหว่างความเค้นกับความเครียดเราเรียกว่า โมดูลัส ทีนี้โมดูลัสของยังก็คืออัตราส่วนระหว่างความเค้นตามยาวหารด้วยความเครียดตามยาวเราก็แทนไปสิคะ ถ้าเราหาเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ว่า แทนสัญลักษณ์ของยังโมดูลัสหรือว่าโมดูลัสของยังด้วยตัว E ใช่ไหมคะ ความเค้นเราแทนด้วยซิกมาความเครียดเราแทนด้วยตัวเอปซิลอนเพราะฉะนั้น E ก็เท่ากับซิกมาส่วนเอปซิลอน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยน ตัวซิกมาให้เป็นตัวแปรที่เราหาได้ก็คือซิกมามาจาก F ส่วน A เอปซิลอนมาจากเดลต้า L ส่วน L เราก็จะได้ว่า E เท่ากับ F L หารด้วย A คูณด้วยเดลต้า L ถูกไหมคะ F ส่วน A หารด้วยเดลต้า L ส่วน L เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะได้ว่า F คูณด้วย L หารด้วย A คูณด้วยเดลต้า L นะคะ อันนี้ก็คือการแทนค่า หนึ่งว่า โมดูลัสของความยืดหยุ่น ถ้าแทนด้วย E นะคะโมดูลัสของความยืดหยุ่นความยืดหยุ่นในที่นี้ก็มาจาก E ที่มาจากคำว่า elastic นะ หรือ elasticity ก็คือสภาพยืดหยุ่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาจากความ เค้นเฉือนกับความเครียดเฉือนนะคะมันก็จะเป็น โมดูลัสเฉือนเพราะฉะนั้นนอกจากจะมีโมดูลัสของยางแล้วก็ยังมีโมดูลัสเฉือนนะคะ แทนด้วยตัว S นะคะ แล้วก็โมดูลัสเชิงปริมาตรก็จะแทนด้วยตัว B S ใหญ่ B ใหญ่นะคะ ทั้งสามชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็น โมดูลัสของยางโมดูลัสเฉือนโมดูลัสเชิงปริมาตรเราเรียกรวมกันว่าโมดูลัสสภาพยืดหยุ่นหรือ elastic modulus นะคะ ก็เรียกรวมกันเช่นนั้น ซึ่งมาจากสมการเดียวกันคือความเค้นหารด้วยความเครียด นะคะ มาจากโมดูลัสอะไรก็เป็นความเค้นหารด้วยความเครียดชนิดนั้นความเค้นเฉือนหารด้วยความเครียดเฉือน นะคะความเค้นหารด้วยความเครียดปริมาตรอะไรเงี้ยนะคะก็เป็น แล้วแต่ชนิดของโมดูลัสนั้น นะ และเราก็เรียกโมดูลัสสภาพยืดหยุ่นนี้ว่ากฎของฮุกนะคะก็คือที่มาของสมการในสุดท้าย นั่นเองนะคะ ไปยังคะ เราเรียกรวมพวกนี้ว่ากฎของฮุกนะคะ อ่ะทีนี้เราลองมาทบทวนในส่วนข้อสุดท้ายกันนะคะ